เมนูข้าวหมดหม้อห่อหมกปลานิลเตาโบราณ วันนี้เราได้ปลานิลมาตัวใหญ่ค่ะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้ได้เลยค่ะ ปลานิลใส่เข้าไปในพริกแกงเครื่องปรุงที่เตรียมไว้ ใส่น้ำกะทิลงไปตามใจชอบ คนๆให้เข้ากันสีสันน่าทานมากค่ะ เรามาเก็บใบตองไปห่อห่อหมกกันค่ะนำใบตองมาตัดขนาดตามที่เราต้องการได้เลย เช็ดใบตองให้สะอาด เช็ดสะอาดแล้วนำมาพับเย็บแม็กให้ได้รูปทรงเป็นถ้วย จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปใส่ใบยอที่เราเตรียมไว้ลงไปในกระทงได้เลยค่ะ บ้านเรามีใบยอเยอะมากชอบกินใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ ใบยอมีประโยชน์หลากหลาย ทั้งในด้านอาหารและยา โดยใบสดสามารถนำมาประกอบอาหาร เช่นรองกระทงห่อหมก ใส่แกงอ่อมแกงคั่ว หรือลวกจิ้มน้ำพริก นอกจากนี้ใบยอยังมีสรรพคุณทางยา ช่วยแก้ไข้ แก้ไอขับเสมหะ ลดแก้ปวดเมื่อยแก้ท้องเสีย และรักษาโรคต่างๆ ตักใส่ห่อหมกในกระทงที่เราเตรียมไว้ ทำกินเองก็จะได้เนื้อปลาชิ้นโตๆแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมาก เตรียมตัดใส่กระทงหมดแล้วนำไปนึ่งกันค่ะ ตั้งหม้อรอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วนำมานึ่งได้เลยค่ะ วันนี้ใช้หม้อนึ่งเบอร์ 44 กลิ่นหอมฟุ้งทั้งหมู่บ้านน่าทานมากค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟพี่ๆมาทานด้วยกันนะคะ
ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้า ไปนาและห้อยไว้หน้าฮั้ว ขากลับรถเสือกยางฮั่วแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่าง เบิดแฮงหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าฮ้องฮึมฮึมฝนกะตก